สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri ดอท คอม สแลช ช็อป ขอบคุณนะคะ
เราจะเริ่มถักนะคะ ถักโซ่แล้วก็พันให้ได้ ตรงรอบของ ตัว เชือกมัดผมนะคะ ประมาณสองรอบนะคะ พันไหมมาที่นิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ บิดให้ด้านสั้นอยู่ข้างบนค่ะ จิ้มไหมจากข้างล่างขึ้นมานะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงมา ถักไปเลยนะคะ ไม่ไม่ต้องนับหลักนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการวัดกับตัวห่วงมัดผมของเรานะคะ อันนี้แบบใครที่มีห่วงใหญ่ห่วงเล็กอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องเรื่องหลัก เราถักโซ่นะคะ ไปเรื่อยๆ พันให้ได้ รอบ รอบ ยางรัดผม อีกเยอะเลย ทำให้ได้สักรอบครึ่งหรือสองรอบนะคะ แล้วแต่เลย อันนี้อยากให้ย่นเยอะๆอะค่ะ ก็เดี๋ยวหนิงจะทำสักสองรอบ เพราะไหมเขาไม่ได้เส้นหนามากนะคะ เขาก็แบบเส้นพอดีอะไรเงี้ย ถ้าเป็นไหมหนาๆอาจจะสักหนึ่งรอบครึ่งนะคะ ไม่งั้นก็จะแบบเย็บยากไปอะไรเงี้ย นี่นะคะ ของหนิงเนี่ยได้สองรอบแล้ว รอบบนรอบล่าง จะเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เริ่มถักนะคะ งานก็คือจะถักโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สามโซ่นะคะ แล้วก็ย้อนกลับมานะคะ ถักพอหนึ่งคอลงในหลักที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปกติอะบางคนก็จะถักในหลักที่ห้าใช่ไหมคะ แต่ว่าที่หนิงถักหลักที่สี่เนี่ย เพราะว่าหนิงอยากให้เขาแบบมีความงุ้มๆอยู่ตรงตรงปลายนะคะ ทีนี้ก็ถักพอหนึ่งคอ ไปในทุกๆหลักเลยค่ะ ตัวเนี้ยตัวลายเหลือบของไหมอะค่ะ ดีที่ว่าเขาจะมีน้อยนะคะ มีน้อยแล้วก็มีเป็นกระจุกแล้วมันก็หลายสีอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เวลาเราถักแบบนี้นะคะ มันจะเหมือนเราแบบมี เอ่อจุดมาแต้ม นะคะ ถักเป็นพื้นสีชมพูแล้วก็มีจุด เขียวเหลืองแดงอะมาแต้มเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ ลายมันจะน่ารักค่ะ แล้วก็เวลาที่นำไปเย็บติดนะคะ ก็จะดูแบบสวยนะคะ ก็เป็นลายพอหนึ่งคอนะคะ ตลอดทั้งงานเลย อันนี้ มันจะเป็นลายง่ายๆค่ะ เวลาเราทำขายใช่ไหมคะ เราก็เลือกเลือกไหมที่มันแตกต่างนะคะ แล้วก็มีลายในตัวลายต่างๆกันนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยทำให้เราอ่ะแต่งตกแต่งงานถักอ่ะน้อยลงนะคะ เพราะว่าไหมช่วยได้เยอะ แล้วก็เราสามารถเลือกลายที่มันง่ายๆนะคะ ในการถักได้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาถักแล้วเราก็จะได้ปริมาณที่มาก แล้วก็งานออกมาเก๋ไม่เหมือนใครด้วยนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยมันก็จะเป็นแรนดอมจุดๆอย่างเงี้ยนะคะของเขาเลย คือถ้าเราถักลายสั้นหรือลายสูงนะคะ ก็จะมีผลกับลายด้วยนะคะ มีผลกับเจ้าเนี่ยเจ้าจุดสีต่างๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะถักให้ดูหนึ่งแถวใช่ไหมคะ เพราะว่าแถวอื่นก็ถักเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็จะขึ้นต้นแถวใหม่ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ใครที่ชอบลายเรียบๆนะคะ ก็ใช้ไหมสีแบบเดี่ยวๆได้นะคะ หรือว่าจะเพิ่มลดขนาดของไหมได้เหมือนกันนะคะ ส่วนเข็มเนี่ยก็ใช้ที่เหมาะกับไหมด้วยนะคะ เราจะได้ถักสบายนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เล็กไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานเขาก็จะดูกระด้างนะคะ แม้ว่าจะเป็นไหมเดียวกันนะ ดูกระด้างอะไรเงี้ย ก็ใช้ให้มัน พอดีหรือว่าหลวมกว่านิดนึงได้นะคะสำหรับงานนี้ นี่นะคะเราก็จะมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ได้หลักสุดท้ายแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะ ขึ้นแถวใหม่นะคะ อันนี้จะทำเหมือนกันทุกๆแถวนะ ขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่สามค่ะ แล้วก็พลิกงานนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ถักพอหนึ่งคอนะคะ ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ถักเหมือนเดิมอะค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ เวลาที่ขึ้นงานนะคะ ก็จะ ถักเป็นโซ่สามนะคะ ทุกครั้งเลย เพราะว่าโซ่สามเนี่ยเขาจะแทนพอหนึ่งคอนะคะ หนึ่งหลักนั่นเอง งานที่ได้จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ตอนที่จะเย็บงานนะคะ เข้าในยางรัดผมนี่นะคะ นี้นะคะ หนิงก็ถักได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะจบงานใช่ไหมคะ หนิงจะ เขาใช้ได้ทั้งสองหน้านะคะ เพราะว่าเขาเป็นการถักไปกลับนะคะ หนิงก็จะทำการเชื่อมเชื่อมงานนะคะ ด้วยงานถักนะคะ ไม่ไม่ได้ใช้เข็มนะ เพราะว่าเรายังไม่ทำการตัดไหมนั่นเองนะ นะคะ จิ้ม มาที่ ฝั่งนี้ นะคะ เกี่ยวไหม ทีนี้นะคะ อันนี้นะคะก็คือ ถัก ลอหอนะคะ เชื่อมงานไปเลย ให้เขาติดกันก็พอนะคะ เนี่ยจิ้มทะลุ ให้เขาอยู่ตรงกันนะคะ แบบนี้นะคะ งานก็จะเชื่อมกันเป็นชิ้นละ อันนี้เดี๋ยวเราไว้ข้างในเนาะ แล้วก็ให้ล็อกหลักนะคะ ก็คือถักเกี่ยวมาหนึ่งครั้ง ดึงให้แน่นค่ะ แล้วก็ เราจะ คั่นลายไว้ก่อนนะคะ คั่นลายไว้ก่อน แล้วก็จะนำงานเนี้ยค่ะ ไป ใส่ในห่วงนะคะ อันนี้เราทำใหญ่กว่าห่วงอยู่แล้วนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้พับลงนะคะ พับลงมาสองข้าง ให้ประกบกันนะคะ อ่า ดู ให้เขาตรงกันนะคะ ตรงที่มันเริ่ม มันจะเป็นโซ่นะคะ ปูดๆอย่างนี้ด้วย เพราะว่าเมื่อกี้เราเชื่อม เชื่อมงานไปแล้วนะคะ เอาออกมา พับอย่างนี้เลยนะคะ ให้ตัว อ่า ยางรัดผมอะค่ะ อยู่ตรงกลางนะ ทีนี้เราก็จะเชื่อมงานนะคะ ถ้าไม่ถนัดจะเย็บก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้า ถนัดหนิงว่าถักอะถักเชื่อมอะจะดีกว่านะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ เราหอหลักต่อหลักไปเลยนะคะ หลักต่อหลักเนี่ยงานก็จะละเอียดนะ มันก็จะทนเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถักลายนี้มันดีตรงที่ว่าสมมตินะว่าเราใช้ไปแล้วยางมันเกิดขาดใช่ไหมคะ เราสามารถใช้ยางยืดนะคะ หรือ อิลาสติกต่างๆอะที่เอ่อเหมือนที่เราใส่กางเกงใช่ไหมคะ ใส่กางเกงเนี้ย เวลาที่ยางมันเสื่อมอะค่ะ เราก็ดึงยางเก่าออก แล้วก็ใช้ยางยืดหรือว่ายางรัดผมอันใหม่อะค่ะ เอามามัดด้านในนะคะ ก็ได้ มัดเปลี่ยนยางใหม่ได้เลยนะคะ เหมือนกับเราเปลี่ยนขอบกางเกงนั่นเองนะ เนี่ยค่ะ เราก็จิ้มหลักต่อหลักนะคะ แล้วก็รอหอไปเรื่อยๆ ข้างซ้ายข้างขวาอ่ะจับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวพอทำเสร็จนะคะ เขาก็จะน่ารักมากๆเลย เพราะว่าเขาจะมี เขาเรียกว่าอะไร มันมีแบบเหมือนลายเล็กๆอะค่ะ เป็นสีเล็กๆแต้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ เราก็จับพยายามจับ ให้เขาชนกันนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ ทำไปหลักต่อหลักไปเรื่อยๆ จนครบรอบเลยนะคะ อันที่เป็นปลายไหมของอันที่เริ่มต้นเราก็กดเข้าไปข้างในนะคะ เพื่อนๆสามารถจบแบบนี้แล้วก็จบไปเลยได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นลายริมก็ได้นะคะ คือถ้าจบไปเลยเนี่ยเราจะต้องดันฝั่งนี้เข้ามาอยู่ข้างในฝั่งนี้ แต่ว่าถ้าเราไม่ไม่ได้จบไปเลยนะ เราจะทำลายริมแล้วก็เอาไว้ข้างนอกแบบนี้ได้ค่ะ แต่ของหนิงอ่ะเดี๋ยวหนิงดูก่อน ว่าจะทำยังไงหรือว่าทำเป็นสองเวอร์ชันให้เพื่อนๆดูนะคะ เอาจริงถ้าตอนทำไปก็คิดไปเรื่อยๆแล้วว่าจะทำอะไรต่ออะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลย ยังสองจิตสองใจว่าจะจบแบบเรียบๆหรือว่าจะจบแบบมีลายริมนะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ไปถักจนรอบตัวงานนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อใกล้จะจบงานนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถักเสร็จเรียบร้อยค่ะ อ่า จบงานนะคะ ด้วยการล็อกหลักหนึ่งครั้งดึงให้แน่นนะคะ ตัดปลายไหมดึงนะคะ อันนี้หนิงสรุปว่าไม่ทำลายริมนะคะ เพราะว่าอย่างเงี้ยก็น่ารักแล้วนะคะ ทีนี้เก็บปลายไหมนะคะ ด้วยการจิ้มลงไปด้านในนะคะ แล้วเราก็ จิ้มให้มันทะลุงานนะคะ ที่มันอยู่ข้างในนะคะ นี่ด้านในอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ให้ทะลุออกมานะคะ ร้อยไหม แบบนี้นะคะ ตัดปลายไหมค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ให้นำด้านนี้เข้าข้างในนะคะ บิด ให้เขาอยู่ด้านใน แล้ว ข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นโค้งๆริ้วๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆบิดนะคะ ให้อยู่ข้างใน นี่นะคะ เราค่อยๆบิดไป เพราะว่าอย่างถ้าเราไม่ได้ทำเป็น ตัว ลายริมนะคะ เราก็ให้บิดเข้าอย่างนี้ แต่ถ้าใครที่จะถักลายริมนะคะ ก็ให้ริมด้านนี้อยู่ข้างนอกไปนะคะ อันนี้ก็จะดู พองๆนะคะ ด้านนอกแบบนี้ค่ะ ก็ถักเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใช้ไหมไปไม่ถึงม้วน อันนี้ม้วนห้าสิบกรัมนะคะ ใช้ไม่ถึงม้วนเลยนะคะ แล้วก็ถักค่อนข้างง่ายเลยนะคะ ลายเขาอะเพียงแต่ว่าตอนเย็บเท่านั้นเองนะคะ ที่ ถักเชื่อมนะคะ เราต้องถักให้มันได้หลักต่อหลักนะคะ เพื่อที่จะได้งานที่ตรงกัน แล้วก็งานที่พลิ้วๆแบบนี้นะคะ ถักเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ pattern นี้นะคะ ก็ใช้ไหมไปไม่เยอะค่ะ ใช้ไปนิดเดียวนะคะหนิงคิดว่าหนึ่งม้วนห้าสิบกรัมเนี่ยทำได้ประมาณสามชิ้นกว่าๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สั่งซื้อสินค้าได้ที่ NingSiri ดอท คอม สแลช ช็อป หรือว่าแอดไลน์นะคะ เข้าไปซื้อที่ NingSiri Crochet ก็ได้ค่ะ หรือที่ Facebook Fanpage นะคะ NingSiri Crochet ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ถ้าติดขัดตรงไหนนะคะ คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะคะ หรือถ่ายรูปนะคะ ส่งภาพมาแล้วก็มาพูดคุยกันนะคะ ว่าติดขัดตรงไหนนะคะ งานเราจะได้ช่วยกันแก้เนาะ แล้วก็พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ